ฉันหลับลึกอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆข้างตัวจนต้องลืมตาตื่นห้องของฉันยังคงเงียบสงบแต่แสงเงาสลัวๆเล็ดลอดเข้ามาทางช่องประตูฉันตกใจจนลุกขึ้นนั่งพลางถามด้วยเสียงสั่นๆว่ามึงเข้ามาตอนไหนนี่มันอะไรกันวะเจ้าของเงานั้นไม่ใช่ใครอื่นเลยน้องชายฉันกิติพงศ์เขายิ้มแห้งๆแล้วพูดว่าพี่ขอโทษนะครับคือแค่ลองดูหน่อยหนึ่งฉันงุนงงสุดๆลองดูอะไรอะไรของมึงเขาต่ำหน้าลงแล้วเล่าอย่างตรงไปตรงมาทุกคืนผมอยากรู้เสียงพี่กับพ่อมากเลยครับวันหนึ่งบังเอิญเจอลูกกุญแจที่ประตูเลยแอบดูมันเลยกลายเป็นความ อยากรู้อยากเห็นจนอยากลองดูสักครั้งฉันตาโตจนแทบลืมกระพริบมึงจะมาทำแบบนี้กับพี่ทำไมแล้วพี่เห็นด้วยเหรอกิติพงษ์ยักไหล่ผมว่าผมเก่งกว่าพ่ออีกนะครับพอลองแล้วมันรู้สึกต่างกันฉันรู้สึกขนลุกซู่มึงมั่นใจมาจากไหนวะไปห้องของมึงเลยเดี๋ยวนี้ เขาเดินกลับห้องเหมือนคนฝันกลางวันฉันนั่งคิดเรื่องนี้วนไปวนมาจนนอนไม่หลับทั้งคืนลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างบ้านเล็กๆในอำเภอสัตหีบทำให้ใจฉันรู้สึกเย็นยะเยือกเหมือนกันเช้าวันใหม่แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆแต่ใจฉันยังคงหนักอึ้งสามีอดิเทพเดินผ่านห้อง นั่งเล่นขณะเตรียมตัวออกไปทำงานส่วนกิติพงษ์นั่งก้มหน้าจ้องมือถือเงียบๆเมื่ออดิเทพเข้าห้องไปกิติพงษ์ก็รีบเดินกลับห้องตัวเองบรรยากาศในบ้านเริ่มแปลกประหลาดฉันเดินไปห้องน้ำแต่กลับเห็นเขาพยายามแอบเข้าไปในห้องฉันอีกมึงเป็นไรทำไมทำแบบนี้ฉันถามแต่เขาหลบสายตาไม่มีอะไรครับฉันรู้สึกได้ว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างฉันตัดสินใจว่าต้องจับตาดูเขาให้ดี และสุดท้ายก็รู้ว่าเขาแอบฟังระหว่างห้องฉันกับอดิเทพทุกคืนความอยากรู้อยากเห็นของกิติพงษ์ได้ข้ามเส้นมาทำลายความเป็นส่วนตัวของครอบครัวเราวันนั้นฉันใส่เสื้อไหมพรมสีเบจเนื้อนุ่มกับกางเกงยีนตัวโปรดย่ามขาใส่รองเท้าหนังกระทิงสีน้ำตาลส้นเตี้ยมือสวมกำไลเงินเรียบๆกิติพงษ์นั่งอยู่บนโซฟาฉันถอนหายใจหนักๆมึงต้องเลิกเรื่องนี้นะถ้ากูติดอยู่ในโลกของตัวเองแบบนี้มันไม่ดีแน่เขาไม่ยกหน้าพี่ผมแค่กำลังตามหาบางอย่างเรื่องราวลับๆที่พ่อก็ไม่รู้ฉันรู้สึกเจ็บปวดในอกแต่ก็พยายามเข้าใจเขาอดิเทพกลับบ้านโดด ฉันยังดูเหนื่อยล้าเขาหันมาหาฉันสุภาพรถ้ายังเหนื่อยแบบนี้ไปหาหมอเช็คสุขภาพดีกว่านะฉันพยักหน้าวันนั้นฉันนั่งอยู่บนโซฟาไม่ได้หลับตลอดคืนขณะกำลังครุ่นคิดเรื่องความลับของครอบครัวจู่ๆมือถือตรงหน้าโทรศัพท์สั่นขึ้นหมายเลขไม่รู้จักส่งข้อความมาว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นถ้าพร้อมจะรู้ความจริงเตรียมตัวไว้หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดจากอกใครส่งข้อความนี้มาแล้วเรื่องทั้งหมดจะพาไปจบที่ไหนลมทะเลสัตหีบพัดแรงอีกครั้งคืนนี้ฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นใส่เดรสไหมพรมสีเทาเข้มที่โอบรับรูปร่างอย่างลง ตัวความยาวเหนือเข่าเผยให้เห็นเรียวขาเล็กน้อยรองเท้าส้นสูงสีดำเสริมความมั่นใจกำไลไข่มุกเล็กๆรอบข้อมือและสร้อยคอเงินเรียบง่ายแสงไฟจากเมืองเล็กๆริมทะเลส่องประกายแต่หัวใจฉันกลับมืดมนกว่าที่เคยข้อความบนมือถือวงเวียนในหัวทุกอย่างแค่เริ่มต้นใครส่งข้อความนี้มานะมันเกี่ยวกับกิติพงศ์หรือเปล่าหรือมีใครแอบเฝ้าดูครอบครัวเรา ฉันดึงเขามาแนบอก กิติพงษ์แม่แค่หวังให้มึงปลอดภัยเสียงกระซิบในใจไม่ได้ช่วยให้สบายขึ้นแต่ภาพเขาในชุดฮู้ดดำกางเกงยีนเก่าๆกับรองเท้าผ้าใบสีขาวผูกหลวมๆยังคงติดตาและแทงใจฉันไม่เลือนฉันถอนหายใจลึกมือกุมโทรศัพท์แน่นแม่ไม่เป็นไรแค่สับสนหน่อยเสียงเขาดังอยู่ในหูแต่ความหมายแท้จริงฉันก็ไม่เคยเข้าใจ เช้าวันใหม่ฉันตัดสินใจเดินทางไปที่ศูนย์ให้คำปรึกษาจิตใจในตัวเมืองพัทยาแทนที่จะไปโรงพยาบาลเล็กๆในสัตหีบวันนี้ฉันสวมเสื้อเบลาสีน้ำเงินเข้มกับกางเกงสลักสีดำรองเท้าส้นเตี้ยสีน้ำตาลอ่อนผมยาวถูกปล่อยลื่นไหลตามธรรมชาติแต่งหน้าเบาๆให้ดูเรียบร้อยและมั่นใจเมื่อเข้าไปในล็อบบี้ของศูนย์ฉันรู้สึกบรรยากาศสะอาดตาและสงบผู้ให้คำปรึกษาชื่อคุณนวลจันทร์หญิงสาววัย30ต้นๆผมมวยเรียบร้อยแต่งหน้าอ่อนๆใส่เสื้อเชิ้ตเบจกับกระโปรงสีเขียวเข้มรองเท้าส้นเตี้ยสีดำดูสง่างามและน่าเชื่อถือสวัสดีค่ะคุณสุภาพ และวันนี้มาด้วยปัญหาอะไรคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลฉันกลั้นใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับน้องชายที่หนีออกจากบ้านและความลับที่เริ่มทำให้ฉันรู้สึกหนักใจมากขึ้นเรื่อยๆคุณนวลจันทร์ฟังอย่างตั้งใจพร้อมจดบันทึกความสัมพันธ์กับน้องชายของคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะฉันพยักหน้าช้าๆเขาแปลกไปมากตั้งแต่เด็กก็ไม่เหมือนคนอื่นแต่ช่วงนี้ก็ยิ่งแปลกขึ้นแอบเข้าบ้านโดยไม่บอกและกินยาที่ฉันไม่รู้จักด้วยคุณนวลจันทร์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเมื่อคนเรามีความลับและความกังวลมากแบบนี้ย่อมทำให้เหนื่อยล้าและ เครียดได้คุณสุภาพรเองก็น่าจะต้องพักผ่อนนะคะฉันยิ้มแห้งใช่ค่ะฉันแทบจะไม่ได้นอนดีเลยคิดถึงลูกชายอยู่ตลอดจากนั้นฉันหยิบมือถือขึ้นมาโชว์ข้อความลึกลับที่ได้รับคุณนวลจันทร์ขมวดคิ้วดูเหมือนว่ามีคนตั้งใจทำให้คุณวิตกกังวลนะคะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะฉันกลืนน้ำลายแล้วใครจะทำแบบนี้กับครอบครัวเรา คำถามในใจฉันยังไม่มีคำตอบหลังจากจบคำปรึกษาฉันเดินเลียบชายหาดพัทยา ลมทะเลพัดผ่านเสื้อเชิ้ตบางเบากลิ่นเกลือทะเลลอยมาเบาๆความทรงจำเก่าๆที่ฉันกับกิติพงษ์เคยเล่นทรายด้วยกันผุดขึ้นมาในใจทันใดนั้นมือถือก็สั่นอีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์ไม่รู้จักสวัสดีค่ะคุณสุภาพรความจริงที่คุณควรรู้ลึกซึ้งกว่าที่คิดน้องชายของคุณไม่ได้เริ่มจากแค่ความอยากรู้เขาจมลึกลงไปในความมืดแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเสียงปลายสายสั่นเครือจนฉันรู้สึกขนลุกฉันมองไปที่รอยเท้าบนทรายสองคู่คู่หนึ่งใหญ่ชัดเจนอีกคู่เล็กและเบลอๆฉันเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นจนหยุดยิ้มขำในใจเหมือนเล่นซ่อนแอบกับน้องชายเอ และยอนเนี่ยแต่ยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวลไฟในบ้านเริ่มกระพริบและเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นพร้อมหรือยังสุภาพรเรื่องจริงกำลังจะเริ่มต้นฉันลุกขึ้นจากโซฟาสวมเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินสีครีมกับกางเกงสแล็กสีดำที่พอดีตัวรองเท้าหนังสีเบจแวววาวสวมสร้อยคอทองเรียบๆและนาฬิกาที่ประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กใบหน้าฉันดูเรียบร้อยแต่ใจกลับสั่นไหวเหมือนเรือกลางพายุขณะที่ฉันถามเสียงสั่นใครนะมือที่ลอดผ่านช่องประตูค่อยๆผลักเปิดเข้ามา เป็นกิติพงษ์ใบหน้าเขาซีดเซียวดวงตาเต็มไปด้วยความมืดมนหมวกฮู้สีดำปกปิดครึ่งหน้าแต่สายตานั้นฉันรู้จักดีฉันพูดเสียงเบาเข้ามาเถอะเขาเดินเข้ามาโดยไม่พูดอะไรปิดประตูเบาๆมือถือกระเป๋าเก่าไว้ในมือฉันถามระมัดระวังนั่นอะไรไปไหนมา เขานิ่งคิดก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแม่ครับผมตกอยู่ในเรื่องใหญ่มีโลกที่ผมไม่รู้จักและผมหลงเข้าไปในนั้นฉันมองเขาด้วยความตกใจและหวาดกลัวหมายความว่ายังไง เกิดอะไรขึ้นเขายื่นกระเป๋าให้ฉัน เปิดออกเห็นกล่องสีดำที่สลักลายเงินอย่างประณีตผมได้รับสิ่งนี้มาและถ้าเก็บไว้ครอบครัวเราจะตกอยู่ในอันตรายฉันลูบกล่องเบาๆรู้สึกถึงความเย็นเยือกเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงได้รับสิ่งนี้ฉันถามเสียงสั่นเขาหรี่ตาลงครู่หนึ่งสิ่งที่ผมเห็นและความรู้สึกที่ได้รับไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแม่เราต้องหนีจากสิ่งนี้ทันใดนั้นไฟในบ้านดับลงมืดสนิทกิติพงษ์เปิดไฟฉายในมือแม่นี่คือประตูสู่ความจริงที่ผมตามหาถ้าเปิดมันโลกที่เราไม่รู้จักจะปรากฏเสียงฝีเท้าหนักๆดัก เงาขึ้นข้างนอกมีคนกำลังเดินวนอยู่แถวบ้านมีคนมาแล้วเขากระซิบต่ำฉันรีบเดินไปหน้าต่างมองเห็นเงาคนในความมืดความรู้สึกเย็นวาบไหลผ่านต้นคอแม่เราต้องสู้กับศัตรูที่เกินกว่าความคิดมันไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแต่เป็นเรื่องใหญ่กว่ามากน้ำเสียงของเขาแน่วแน่ฉันโอบกอดเขาแน่นเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันไม่มีความมืดไหนจะทำลายเราได้แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบจากนอกบ้านดังขึ้นพร้อมหรือยังสุภาพรเรื่องจริงเพิ่งจะเริ่มต้นลมทะเลพัดแรงอีกครั้งฉันมองกล่องในมือลายเงินส่องแสงระยิบระยับพลังลึกลับแผ่ออกมานี่ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแต่เป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาใหญ่หัวใจฉันเต้นแรงความคิดวุ่นวายเต็มไปหมดกิติพงษ์ตั้งแต่วันนี้เราจะไม่ปิดบังกันอีกแล้วเราจะตามหาความจริงด้วยกันเขาพยักหน้าครับแม่ผมก็คิดแบบนั้นแต่เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลยกล่องที่ผมได้มานั้นไม่มีอะไรธรรมดาฉันสูดลมหายใจลึกงั้นเราจะเริ่มจากที่ไหน เขาเงียบไปครู่หนึ่งมีคาเฟ่เล็กๆในพัทยาที่นั่นคือจุดเริ่มต้นมีคนที่ให้ผมกล่องนี้ เราต้องหาเขาให้เจอฉันพยักหน้าพัทยาก็ใกล้บ้านเราเราออกเดินทางเช้าพรุ่งนี้เลยคืนวันนั้นฉันพยายามนอนบนเตียงแต่หัวใจยังคงว้าวุ่นกิติพงษ์นั่งบนโซฟามือกุมกล่องแน่นฉันแอบมองเขาเห็นเขาโตขึ้นมากกว่าสมัยเด็กใบหน้าเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความกลัวที่ซ่อนอยู่ เช้าวันใหม่ฉันยืนอยู่หน้าคาเฟ่เล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยแคบๆริมชายหาดพัทยาวันนี้ฉันเลือกสวมเสื้อเบลาสีลาเวนเดอร์นุ่มนวลกับกระโปรงสีขาวยาวพอเหมาะรองเท้าผ้าใบสีเบจที่ให้ความรู้สึกสบายผมยาวถูกดัดลอนหยิกเบาๆลอยไหวตามสายลมทะเลกำไลเงินที่ข้อมือเปล่งประกายระยิบระยับกลิ่นกาแฟหอมอบอวลเมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคาเฟ่มีแสงสลัวและภาพถ่ายเก่าของเมืองพัทยาติดบนผนังดอกไม้กระถางเล็กๆวางเรียงรายบนหน้าต่างสร้างบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านฉันได้ยินเสียงทักทายแผ่วเบายินดีต้อนรับครับคุณสุภาพรและน้องกิตตะ พี่พงษ์ฉันหันไปเห็นเจ้าของร้านคุณสมชายชายวัยกลางคนผมสีน้ำตาลเข้มถูกหวีเรียบหลังผมยาวประบ่าใส่แจ็คเก็ตหนังสีดำกับกางเกงยีนเข้ารูปดูเท่และมีเสน่ห์ในแบบผู้ใหญ่เขายิ้มอย่างเป็นมิตรรอพวกคุณอยู่นานแล้วครับฉันถามอย่างระมัดระวังคุณรู้จักพวกเรายังไง สมชายยิ้มลึกทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเรื่องราวของคุณเริ่มมานานแล้วครับกิติพงษ์แอบถามเสียงเงียบคุณรู้เรื่องกล่องนี้ไหมครับสมชายพยักหน้ามองกล่องในมือฉันครับในนั้นมีความลับที่ครอบครัวของคุณไม่เคยรู้ แต่เมื่อความลับเปิดเผยโลกที่คุณรู้จักจะเปลี่ยนไปฉันกลั้นใจเราต้องรู้ความจริงครับเพราะกิติพงษ์เสี่ยงอันตรายสมชายถอนหายใจลึกใช่ครับแต่ระวังนะครับเส้นทางนี้ไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็นทุกอย่างที่คุณจะเจอมันมืดมนกว่าที่คิดกิติพงษ์เปิดกล่องช้าๆภายในมีม้วนกระดาษเก่าและกุญแจโลหะเล็กๆม้วนกระดาษเต็มไปด้วยตัวอักษรโบราณที่ฉันไม่คุ้นเคยนี่คือคำสาปโบราณและรหัสลับครับต้องถอดรหัสนี้ถึงจะเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ได้ฉันพึมพำเหมือนเรากำลังจะเปิดประตูสู่โลกที่ไม่เคยเห็นขณะที่เรากำลังจมอยู่กับความลึกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านผมดำยาวสลวยปลิวไสวในชุดเดรสสีแดงสดสร้อยคอเงินเปล่งประกายตามแสงไฟก้าวเดินมั่นใจดวงตาของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็งฉันสะดุ้งตัวคุณคือคนที่โทรหาฉันคืนนั้นเธอยิ้มอย่างลึกลับใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาพรคุณกิติพงศ์ถ้าคุณอยากรู้เรื่องจริงตามฉันมาเถอะเธอเตือนเสียงเย็นเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอันตรายบางทีชีวิตและความตายอาจไม่ต่างกันกิติพงษ์หันมามองฉันแม่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ เรื่องจริงฉันรวบรวมความกล้าลุกขึ้นยืนพร้อมแล้วค่ะเราเดินตามเธอออกจากคาเฟ่ผ่านซอยแคบๆกลิ่นทะเลและความชื้นปะปนกันไปลมทะเลพัดแรงจนผมของฉันปลิวไสวฉันผูกเสื้อโค้ทสีครีมรัดเอวรองเท้าบูทหนังสีดำดูเข้มแข็งกิติพงษ์จับมือฉันแน่นเราทั้งคู่รู้สึกตึงเครียดและระมัดระวังที่นี่ดูเหมือนเมืองสงบแต่มีประตูที่มองไม่เห็นเปิดอยู่เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกประตูที่ว่านี้คือทางเชื่อมระหว่างโลกนี้กับโลกอีกใบผู้ที่เฝ้าประตูเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับครอบครัวคุณฉันตาโตแล้วครอบครัวเราทำ ไม่ถึงต้องเกี่ยวข้องเธอเงียบไปก่อนจะตอบพ่อของคุณเมื่อครั้งหนุ่มๆเคยเกี่ยวพันกับองค์กรลับที่คอยปกป้องประตูนั้นและชะตากรรมนี้ก็ตกทอดมาถึงกิติพงษ์ฉันส่ายหัวด้วยความไม่เชื่อถ้าเป็นเรื่องจริงทำไมไม่มีใครบอกเราตั้งแต่แรกเธอเงียบและพูดเบาๆเพราะความจริงอาจนำพาอันตรายแต่ตอนนี้มันปิดบังไม่ได้อีกต่อไปเราเดินผ่านซอยแคบจนถึงเรือนไทยเก่าแก่หลังหนึ่งหลังคามุงกระเบื้องเก่าแก่ เสาไม้แกะสลักถูกแสงจันทร์สาดส่องอย่างลึกลับหน้าประตูมีชายกลางคนใส่ชุดดำยืนอยู่เธอแนะนำนี่คือหนึ่งในสมาชิกองค์กรลับชายคนนั้นมองเราด้วยสายตาจริงจังกิติพงศ์กล่องที่เธอได้รับไม่ใช่ของเล่นมันคือเครื่องหมายว่าชะตากรรมของเธอถูกเลือกแล้วเขาพูดด้วยเสียงหนักแน่นกิติพงศ์สั่นศีรษะเลือกอย่างไรครับชายคนนั้นหยิบกล่องเล็กๆออกมากล่องนี้บรรจุการทดสอบที่เธอต้องผ่านเพื่อปกป้องครอบครัวและโลกนี้ฉันมองเขาด้วยความหวาดกลัวและเราต้องทำอย่างไรต่อ ชายคนนั้นตอบการทดสอบครั้งแรกจะเริ่มคืนนี้ทีณโรงงานร้างในพัทยาที่นั่นเธอจะพบกับความจริงกิติพงศ์ถอนหายใจแม่ผมไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือเปล่าแต่ไม่ยอมแพ้แน่นอนฉันกอดเขาเราจะสู้ด้วยกันไม่มีอะไรที่จะทำลายเราได้ทันใดนั้นลมพัดแรงจนประตูเรือนไทยปิดดังสนั่นเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นในความมืดเตรียมตัวให้ดีกิติพงศ์สุภาพรความมืดที่แท้จริงกำลังรอพวกเธออยู่ฉันกับเขามองตากันแล้วตั้งใจแน่วแน่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครอบครัวนี้จะไม่ล้มลง แต่ในขณะเดียวกันกำไลเงินที่ข้อมือฉันก็เปล่งประกายแปลกประหลาดมีตัวหนังสือจางๆปรากฏขึ้นว่าความ ลับซ่อนอยู่ใกล้ๆฉันครุ่นคิดนี่หมายความว่ายังมีความลับอื่นซ่อนอยู่ เสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่งอย่างไม่หยุดยั้งความลึกลับใหม่เริ่มทวีความเข้มขึ้นใต้แสงดาวในคืนที่เงียบสงบ วันที่ 4ของการเดินทางเราออกจากบ้านเช้ามืดด้วยความรู้สึกหนักอึ้งฉันสวมเสื้อไหมพรมสีงาช้างกับกางเกงยีนเข้ารูปรองเท้าผ้าใบสีเทาเรียบง่ายดึงผมยาวมัดครึ่งหัวให้ดูสุภาพและพร้อมลุยกิติพงษ์เดินข้างๆเงียบกริบมือยังคงกุมกล่องสีดำแน่นเราเดินทางไปยังโรงงานร้างเก่าที่ตั้งอยู่ริมทะเลพัทยาที่นี่เคยเป็นที่ผลิตเครื่องจักรหนักแต่ตอนนี้ถูกทิ้งร้างจนสนิมขึ้นเต็มไปหมดประตูเหล็กขนาดใหญ่บิดเบี้ยวจนแทบเปิดไม่ได้นี่แหละที่ที่การทดสอบจะเริ่มต้นกิติพงศ์พูดด้วยน้ำเสียงเครียดฉันสูดลมหายใจลึกแล้วเปิดประตูอย่างระมัดระวังเสียงประตูเหล็กดังครืดคราดก้องกังวานในความมืดเราก้าวเข้าไปในโรงงานที่เต็มไปด้วยเงาและฝุ่นละอองแสงจากไฟฉายในมือกิติพงศ์ส่องไปยังเครื่องจักรเก่าๆและเศษเหล็กที่กระจัดกระจายแม่ระวังนะเขาเตือนฉันฉันพยายามก้าวช้าๆเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังมากเกินไปม้วนกระดาษเก่าถูกคลี่ออกในมือเขาตัวอักษรโบราณเต็มไปหมดฉันพยายามอ่านออกเสียงนี่คือคำสาปและรหัสลับที่จะเปิดประตูสู่ความจริงทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากมุมมืดของโรงงานฉันสะดุ้งและจับมือกิติพงษ์แน่นมีใครอยู่ที่นั่นฉัดณถามเสียงสั่นเงาร่างเล็กๆเดินออกมาเป็นผู้ชายวัยกลางคนใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าผมสีดำขลับสวมเสื้อฮู้ดสีดำกับกางเกงยีนผมชื่อปกรณ์ครับผมรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณเขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งและกล่องที่คุณถืออยู่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างกิติพงษ์มองเขาอย่างระวังแล้วเราต้องทำยังไงต่อปกรณ์ถอนหายใจคืนนี้ที่นี่จะมีการทดสอบครั้งแรก มันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงหรือไม่ฉันกลั้นใจเราจะสู้ด้วยกันไม่มีอะไรที่จะทำลายครอบครัวเราได้ปกรณ์พยักหน้าดีมากแต่ระวังนะความมืดในนี้ไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดามันมีชีวิตและความตั้งใจขณะที่เรากำลังเตรียมตัวเสียงลมทะเลพัดแรงจนเศษฝุ่นฟุ้งกระจายและเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของโรงงานพร้อมหรือยังสุภาพรกิติพงศ์ความมืดแท้จริงกำลังจะเปิดเผยฉันรู้สึกขนลุกซู่แต่ก็ตั้งใจแน่วแน่หยิบกำไลเงินที่ข้อมือขึ้นมาดูอีกครั้งแสงสว่างนวลๆจากกำไลส่องประกายเห มือนเตือนว่าเรายังมีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ฉันกระซิบเบาๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกันกิติพงษ์จับมือฉันแน่นแม่ผมพร้อมแล้วความมืดในโรงงานร้างยิ่งทวีความลับและความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราก้าวลึกเข้าไปเสียงลมหายใจแผ่วเบาและเสียงของอดีตที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยกำลังรอคอยให้เราไขความจริงแต่ในขณะเดียวกันประตูเหล็กที่เราผ่านเข้ามาก็เริ่มปิดลงอย่างช้าๆด้วยเสียงดังสนั่น แสงไฟจากมือถือกิติพงษ์สาดส่องไปทั่วโรงงานร้างที่มืดสนิทฝุ่นละอองล่องลอยในอากาศหนาทึบทุกเสียงที่เกิดขึ้นในที่นี้ดูเหมือนจะขยายก้องกังวานไปไกลฉันยืนเคียงข้างเขาหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกกำไลเงินที่ข้อมือส่งแสงวูบวาบเหมือนมีชีวิตด้านหน้ามีประตูเหล็กเก่าแก่ซึ่งถูกสลักลายโบราณเอาไว้ม้วนกระดาษในมือกิติพงษ์เผยตัวอักษรลึกลับที่ต้องถอดรหัสเพื่อไขประตูนี้แม่นี่คือกุญแจสู่ความจริงเขากระซิบฉันพยายามตั้งสมาธิช่วยกันอ่านตัวอักษรโบราณเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เรื่อยๆจากความมืดฉันจับมือเขาแน่นมีใครมอ หาแต่ก่อนจะได้พูดจบชายในชุดฮู้ดสีดำเดินเข้ามาใกล้เขาคือปกรณ์ที่เราเจอเมื่อกี้ผมจะช่วยคุณผ่านบททดสอบนี้เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่คุณต้องพร้อมเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจทำลายทุกอย่างกิติพงษ์พยักหน้าแน่วแน่ผมไม่กลัวแล้วฉันสูดลมหายใจลึกแม่กับมึงจะสู้ไปด้วยกันปกรณ์นำเราไปยังห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังประตูเหล็กมันเปิดออกเผยให้เห็นบันไดเก่าๆที่ทอดยาวลงไปใต้ดินความเย็นเยือกแทรกซึมเข้ามาอย่างรวดเร็วนี่คือทางสู่ความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดปกรณ์พูดแต่ต้องระวังมันไม่ใช่แค่เรื่อง ของเราแต่เป็นเรื่องของคนที่อยู่ในเงามืดเราลงบันไดอย่างระมัดระวังเสียงสะท้อนของฝีเท้าทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆที่ชั้นล่างมีห้องเก็บของเก่าๆเต็มไปด้วยเอกสารและวัตถุลึกลับฉันสังเกตเห็นกล่องไม้เล็กๆที่ประดับด้วยลวดลายทองคำนี่คือสมบัติของครอบครัวเราปกรณ์บอกและกุญแจสู่ศัตรูที่เราต้องเผชิญขณะที่เรากำลังสำรวจอยู่ก็ได้ยินเสียงพูดกระซิบเบาๆอย่ามองข้ามเงามืดที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวฉันหันไปมองแต่ไม่เห็นใครกิติพงศ์ก็คล้ายจะรู้สึกเหมือนกันแม่มีอะไรบางอย่างกำลังจับตามองเราฉันพยายามสงบใจอย่ากลัวมีกำไลนี้อยู่กับเราฉันชูข้อมือที่กำไลเงินเปล่งแสงนวลๆเป็นเหมือนกรอบป้องกันแต่ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงมืดมิดความมืดครอบคลุมทุกอย่างเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกทิศทางพร้อมหรือยังสุภาพรกิติพงศ์ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่พาเราเข้าสู่ความลึกของความลับที่ซ่อนอยู่ภายในความมืดนั้นฉันได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยอย่าหลงทางความลับยังไม่หมดเพียงเท่านี้จู่ๆกำไลเงินที่ข้อมือฉันก็ส่องแสงแรงขึ้นจนแทบจะสว่างทั่วทั้งห้องฉันเห็นสัญลักษณ์และตัวหนังสือเล็กๆปรากฏขึ้นบนผิวกำไลคำใบ้ซ่อนอยู่ใกล้ๆฉันกระซิบเรายังต้องตามหาอะไรอีกกิติพงศ์สบตาฉันแม่เราจะทำได้ใช่ไหมเราต้องทำได้ไม่มีทางเลือกอื่นฉันตอบเสียงหนักแน่นขณะที่แสงจากกำไลค่อยๆจางหายไปความมืดค่อยๆเลือนรางและประตูห้องก็เปิดออกเผยให้เห็นทางออกสู่โลกภายนอกท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวังเราก้าวออกจากความ มืดนั้นพร้อมกับความรู้สึกว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งเช้าวันใหม่ที่สัตหีบฉันสวมเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายสีขาวสะอาดตากับกางเกงสแล็กสีดำส่งเข้ารูปรองเท้าหนังสีน้ำตาลอ่อนผมถูกมัดรวบสูงให้ดูเรียบร้อยแต่ก็ยังเผยความอ่อนหวานเล็กๆกิติพงษ์เดินตามฉันมาอย่างเงียบๆมือยังคงถือกล่องสีดำแน่นเรานั่งรถไปยังห้องสมุดเก่าแก่ของเมืองที่มีหนังสือและเอกสารโบราณมากมายเป้าหมายของเราคือค้นหาคำใบ้จากข้อความลึกลับที่ปรากฏบนกำไลเงินนี่คือกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาฉันพูดขณะเปิดหนังสือเล่มหนึ่งที่มีภาพวาดโบราณและตัวหนังสือภาษาไทยโบราณผสมกับสัญลักษณ์แปลกตากิติพงษ์จ้องมอง ด้วยความตั้งใจแม่ดูนี่สิมีคำว่าประตูกับเงาอยู่ด้วยฉันพยักหน้าใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันน่าจะหมายถึงสถานที่ที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งความลับขณะที่เรากำลังค้นคว้าเสียงก้องจากประตูห้องสมุดทำให้ฉันสะดุ้งใครนะฉันถามเสียงสั่นเมื่อประตูเปิดออกมีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาใบหน้ามีรอยยิ้มลึกซึ้งและดวงตาที่แฝงไปด้วยความลึกลับสวัสดีครับผมชื่ออาจารย์วิเชียรผู้ดูแลห้องสมุดแห่งนี้เขาพูดเสียงนุ่มผมรู้เรื่องราวของครอบครัวคุณและเห็นว่าคุณกำลังค้นหาความจริงฉันยิ้มแห้งช่วยเราได้ ไหมคะเรากำลังตามหาคำตอบเกี่ยวกับกล่องลึกลับนี้อาจารย์วิเชียรพยักหน้าแน่นอนครับแต่ความจริงที่คุณจะเจออาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลเขาวางมือบนโต๊ะแล้วหยิบหนังสือเก่าๆออกจากชั้นนี่คือบันทึกขององค์กรลับที่ปกป้องประตูระหว่างโลกสองใบเขาเปิดหน้าหนึ่งให้ดูภาพวาดของประตูโบราณที่ล้อมรอบด้วยแสงสว่างและเงามืดครอบครัวคุณมีสายสัมพันธ์กับองค์กรนี้มาตั้งแต่อดีต และชะตากรรมของกิติพงศ์ก็เชื่อมโยงกับหน้าที่นี้ฉันกลั้นใจแล้วเราต้องทำยังไงต่ออาจารย์วิเชียรถอนหายใจคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทดสอบครั้งต่อไปซึ่งจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่เรียกว่าวัดร้างเขาใหญ่กิติพงศ์มองฉันด้วยความกังวลแม่เราจะผ่านมันไปได้ไหมฉันจับมือเขาแน่นเราต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่มีทางเลือกอื่นขณะที่เรากำลังพูดคุยเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างและเสียงโหวกเวกของนกกลางวันทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกังวลฉันหยิบกำไลเงินขึ้นมาดูอีกครั้งแสงสว่างจางๆ ปรากฏขึ้นพร้อมกับตัวอักษรที่เปลี่ยนไปเตรียมตัวความจริงที่แท้จริงใกล้เข้ามาแล้วฉันกระซิบเรายังมีเวลาไม่มากอาจารย์วิเชียรมองเราด้วยสายตาจริงจังจำไว้นะครับเส้นทางนี้ไม่ง่ายและศัตรูที่คุณจะเผชิญไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาฉันกับกิติพงศ์หยิบกล่องขึ้นมาแน่นเราพร้อมจะเผชิญหน้ากับความมืดและความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นทางข้างหน้าแต่แล้วในช่วงบ่ายขณะที่ฉันกำลังเดินออกจากห้องสมุดมือถือก็สั่นขึ้นอีกครั้งข้อความจากเบอร์ไม่รู้จักปรากฏว่าคืนนี้เวลา 23 นาฬิกาที่สะพานปลาเก่าหัวหินความจริงรอคุณอยู่ฉัน มองกิติพงศ์ด้วยสายตาตื่นเต้นและกลัวปนกันแม่เราต้องไปนะฉันพยักหน้าใช่เราต้องไปที่นี่อาจเป็นคำตอบที่เราเฝ้ารอลมทะเลพัดแรงผ่านหน้าต่างฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่จากอากาศแต่เป็นจากโชคชะตาที่กำลังพาเราก้าวเข้าสู่ความลึกลับครั้งใหม่ ค่ำคืนที่หัวหินฉันสวมเสื้อโค้ทยาวสีดำผ้าหนานุ่มคลุมทับชุดเดรสสั้นผ้าซาตินสีเบจที่โอบรับช่วงเอวและเผยให้เห็นเรียวขาเพรียวบางรองเท้าบูตอหนังดำเสริมส้นเล็กน้อยผมยาวถูกม้วนเป็นลอนเบาๆปล่อยไหลลงมาสวยงามกำไลเงินที่ข้อมือเปล่งประกายระยิบระยับทะเลหัวหินส่งกลิ่นเค็มปะปนลมเย็นทำให้ขนลุกฉันยืนรออยู่ใต้สะพานปลาเก่าเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งและเสียงนกร้องประสานกันเป็นบทเพลงแห่งความลึกลับแม่หนาวไหมครับกิติพงษ์เดินเข้ามาใกล้ฉันยิ้มตอบหนาวใจมากกว่าหนาวตัวเขาหัวเราะเบาๆแม่พูดเหมือนผีเลยฉันตอบก ลับพร้อมรอยยิ้มถ้าเป็นผีก็คงเป็นผีที่สวยที่สุดในหัวหินเรารออยู่ไม่นานมีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดเขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำกางเกงยีนเข้ารูปผมสีน้ำตาลเข้มถูกหวีเรียบดวงตาคมกริบเหมือนดาบสองคมสวัสดีครับผมชื่อนิติพงศ์ผมรู้เรื่องราวของครอบครัวคุณและกล่องที่คุณถืออยู่เขาพูดเสียงนิ่งคืนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่คุณต้องเผชิญฉันก้าวเข้าไปใกล้แล้วเราต้องทำยังไงต่อนิติพงษ์ยิ้มบางๆการทดสอบครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นที่โรงงานสับปะรดเก่าริมทะเลที่นั่นความลับจะถูกเปิดเผย กิติพงษ์มองฉันแม่เราพร้อมไหมฉันจับมือเขาแน่นพร้อมเสมอลูกของแม่ขณะที่เรากำลังจะออกเดินทางเสียงลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวไสวและเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืดเตรียมตัวให้ดีสุภาพรกิติพงศ์ความมืดกำลังรอพวกเธออยู่ฉันรู้สึกขนลุกซู่แต่ก็ยืนหยัดอย่างมั่นคงกำไลเงินที่ข้อมือส่องแสงนวลๆเป็นแรงใจให้ฉันไม่มีอะไรที่จะทำลายพวกเราร่วมกันได้เราเดินออกจากสะพานปลาเก่า ทะเลสีดำมืดใต้แสงจันทร์เป็นพยานในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในใจฉันรู้ว่าเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลแต่ฉันจะไม่ปล่อยลูกชายคนนี้ไปไหนแม้ความลับและความมืดจะรออยู่ที่ปลายทางก็ตาม ค่ำคืนที่โรงงานสับปะรดเก่าริมทะเลฉันสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำเข้ารูปกับกางเกงยีนขาดเล็กน้อยรองเท้าบูทหนังสูงผมยาวถูกม้วนลอนหยิกหลวมๆปลิวไสวตามลมทะเลกำไลเงินที่ข้อมือเปล่งประกายสลัวสลัวความเย็นจากสายลมทะเลสัมผัสผิวหนังจนรู้สึกขนลุกเราสองคนยืนอยู่หน้าประตูเหล็กสนิมเก่าซึ่งเปิดออกเล็กน้อยแสงไฟจางๆส่องออกมาจากภายในแม่เราจะเจออะไรที่นี่กิติพงษ์ถามด้วยเสียงสั่นฉันยิ้มบางๆไม่รู้สิแต่เราต้องกล้าเผชิญหน้าเราเปิดประตูค่อยๆก้าวเข้าไปในโรงงานที่เต็มไปด้วยกลิ่นสนิมและความทรงจำเก่าๆเงาขอ องเครื่องจักรเก่าและเศษเหล็กทอดยาวไปตามผนังเสียงฝีเท้าของเราสะท้อนก้องในความมืดระวังนะฉันกระซิบบอกลูกชายขณะเดียวกันม้วนกระดาษโบราณในมือของเขาถูกคลี่ออกตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกจางๆเริ่มส่องสว่างนี่คือคำสาปโบราณที่ต้องถอดรหัสเพื่อเปิดประตูสู่ความจริงกิติพงษ์พูดเสียงต่ำอยู่ดีๆก็มีเสียงฝีเท้าอีกชุดดังเข้ามาใกล้ เราทั้งคู่หยุดหายใจชายชุดดำคนเดิมปกรณ์ปรากฏตัวขึ้นในเงามืดผมจะช่วยคุณผ่านบททดสอบนี้เขาพูดแต่คุณต้องพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่อาจทำลายทุกอย่างกิติพงษ์พยักหน้าผมไม่ หนักกลัวแล้วฉันจับมือเขาแน่นแม่กับมึงจะสู้ไปด้วยกันปกรณ์นำทางเราผ่านทางเดินแคบๆลงบันไดเก่าลงไปใต้ดินที่นั่นอากาศเย็นยะเยือกและมืดสนิทเราเดินเข้าไปในห้องเก็บของลึกลับที่เต็มไปด้วยเอกสารโบราณและวัตถุแปลกตาฉันเห็นกล่องไม้แกะสลักลายทองคำวางอยู่กลางโต๊ะนี่คือสมบัติและกุญแจสู่ศัตรูที่เราต้องเผชิญปกรณ์กล่าวขณะที่เรากำลังสำรวจมีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากความมืด อย่ามองข้ามเงามืดที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวฉันหันไปมองแต่ไม่เห็นใครกิติพงศ์ก็รู้สึกเช่นกันแม่มีอะไรบางอย่างกำลังจับตามองเราฉันพยายามสงบใจอย่ากลัวกำไลนี้จะปกป้องเราฉันชูข้อมือที่สวมกำไลเงินซึ่งเปล่งแสงวูบวาบทันใดนั้นไฟดับสนิทความมืดครอบคลุมทุกอย่างเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นจากทุกมุมห้องพร้อมหรือยังสุภาพรกิติพงศ์ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยกำไลเงินส่องแสงแรงขึ้นจนสว่างทั่วทั้งห้องตัวหนังสือและสัญลักษณ์ปรากฏบนผิวกำไลคำใบ้ซ่อนอยู่ใกล้ๆฉันกระซิบเรายังมีอะไรต้องค้นหาอีกกิติพงศ์สบตาฉันแม่เราจะผ่านมันไปได้ใช่ไหมเราต้องผ่านมันไปไม่มีทางเลือกอื่นฉันตอบเสียงหนักแน่นไฟกลับมาติดขึ้นอีกครั้งประตูเปิดออกเผยให้เห็นทางออกสู่โลกภายนอกท่ามกลางอากาศเย็นและความหวาดกลัวเราก้าวออกจากความมืดนั้นความลับและความหวังปะปนกันเต็มหัวใจฉันรู้ว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น คืนหนึ่งที่บ้านเก่าในอำเภอสัตหีบฉันสวมเสื้อไหมพรมสีครีมเนื้อนุ่มที่โอบรับรูปร่างอย่างลงตัวกางเกงสลักสีดำเข้ารูปรองเท้าผ้าใบสีเทาเรียบง่ายผมยาวถูกมัดรวบสูงเผยให้เห็นต้นคอเรียวกำไลเงินที่ข้อมือเปล่งประกายแสงนวลนวลฉันนั่งอยู่ในล็อบบี้ของเกสต์เฮาส์เล็กๆริมทะเลเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งผสมกับเสียงลมพัดเบาๆกิติพงษ์นั่งข้างๆมือยังคงกุมกล่องสีดำแน่นแม่ผมไปค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับตัวหนังสือในกำไลแล้วเขาพูดเสียงเบาเจอความหมายว่ากุญแจลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเก่าในร้านหนังสือโบราณฉันพยักหน้า งั้นเราต้องออกตามหากุญแจนั้นให้เจอความลับนี้ยิ่งลึกขึ้นทุกทีขณะที่เรากำลังวางแผนมือถือฉันก็สั่นขึ้นอีกครั้งข้อความจากเบอร์ไม่รู้จักปรากฏคืนนี้เวลา 23 นาฬิกาที่ใต้สะพานประแสความจริงรอคุณอยู่ฉันถอนหายใจอีกแล้วเหรอแม่ว่าเราต้องไปนะกิติพงษ์พูดอย่างจริงจังใช่เราไม่มีทางเลือกเราเดินทางไปยังสะพานประแสในยามค่ำคืนแสงไฟประดับสะพานสะท้อนลงบนผิวน้ำทะเลเป็นประกาย ฉันสวมเสื้อโค้ทสีครีมคลุมทับชุดเดรสสีดำที่เผยให้เห็นเรียวขาเล็กน้อยรองเท้าบูทตอหนังดำกิติพงษ์สวมเสื้อฮู้ดสีดำกางเกงยี นอเข้ารูปเราสองคนเดินอยู่ท่ามกลางเงาที่ยาวเหยียดใต้แสงไฟประจำสะพานทันใดนั้นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดเขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำกางเกงยีนสีเข้มผมสีน้ำตาลเข้มและดวงตาคมกริบสวัสดีครับผมชื่อพินโยผมรู้เรื่องราวของครอบครัวคุณและกล่องลึกลับที่คุณถืออยู่เขาพูดเสียงนิ่งคืนนี้เป็นคืนสำคัญที่สุดความจริงจะถูกเปิดเผยฉันเงียบฟังอย่างตั้งใจแล้วเราต้องทำยังไงต่อฉันถาม พินโยมองตาเราคล้ายจะเห็นใจการทดสอบครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นที่วัดเก่าในป่าชายเลนที่นั่นคุณจะได้เผชิญหน้ากับความมืดที่แท้จริงกิติพงษ์จับมือฉันแน่นแม่เราจะฝ่าฟันมันไปด้วยกันนะฉันยิ้มใช่ไม่มีอะไรจะทำลายเราได้ขณะที่เรากำลังจะออกเดินทางเสียงลมพัดแรงและเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังขึ้นในความเงียบเตรียมตัวให้พร้อมสุภาพรกิติพงษ์จุดจบของเรื่องนี้ใกล้เข้ามาแล้วฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่จากลมทะเลแต่เป็นความหวาดกลัวและความหวังปะปนกันในหัวใจคืนนี้คือเวลาที่เราจะรู้ชะตากรรมของครอบครัวและคำตอบที่ทุกคนรอคอย คืนสุดท้ายที่วัดเก่าป่าชายเลนฉันสวมเดรสผ้าซาตินสีดำเข้ารูปที่เผยให้เห็นช่วงไหล่และเนินนอกเล็กน้อยรองเท้าส้นสูงสีดำเพิ่มความสง่างามผมยาวถูกปล่อยไหลเป็นลอนคลื่นเบาๆกำไลเงินที่ข้อมือเปล่งประกายระยิบระยับใต้แสงจันทร์เสียงจิ้งหรีดและคลื่นทะเลผสมผสานเป็นบทเพลงแห่งความลึกลับฉันและกิติพงษ์เดินผ่านประตูไม้เก่าเข้าสู่วัดที่เต็มไปด้วยเงาและกลิ่นธูปเก่าโบราณแม่เราใกล้จะเจอความจริงแล้วใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือฉันจับมือเขาแน่นใช่เราไม่มีทางถอยทันใดนั้นประตูวิหารเปิดออกอย่างช้าๆเงาขอ องค์หญิงชุดแดงปรากฏตัวขึ้นดวงตาเย็นชาที่ฉันเคยเห็นในคาเฟ่พัทยายินดีต้อนรับสู่วิหารแห่งความจริงเธอกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึกที่นี่คือจุดสิ้นสุดหรือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมคุณฉันก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจเราพร้อมแล้วกิติพงษ์ยืนเคียงข้างฉันมือยังคงกุมกล่องสีดำแน่นหญิงชุดแดงยิ้มบางๆแต่ก่อนจะเริ่มผมขอเตือนคุณต้องเลือกระหว่างการปกป้องความลับหรือเปิดเผยความจริงแสงไฟสลัวส่องลงมาบนแท่นหินกลางวิหารม้วนกระดาษโบราณและกุญแจโลหะวางอยู่ตรงหน้าเราทั้งคู่นี่คือกุญแจสู่การเปิดประตูแห่งชะตากรรมฉันหยิบ ม้วนกระดาษขึ้นมาอ่านเสียงสั่นคำสาปโบราณและบทสวดที่จะเปิดประตูขณะที่ฉันอ่านจบแสงสีเงินสาดส่องทั่ววิหารประตูไม้เก่าเปิดออกเผยให้เห็นทางเดินสู่โลกใหม่เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นคุณเลือกแล้วชะตากรรมของครอบครัวคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันกอดกิติพงษ์แน่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะเผชิญมันด้วยกันหญิงชุดแดงหายวับไปในแสงสว่างความมืดและแสงสลับกันปกคลุมพื้นที่นี้ ฉันมองกล่องในมืออีกครั้งลวดลายเงินส่องประกายราวกับมีชีวิตนี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นของเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่าเดิมกิติพงษ์พูดเสียงหนักแน่นแม่เราต้องพร้อมสำหรับสิ่งที่จะตามมาฉันพยักหน้าใช่ความลับที่แท้จริงยังซ่อนอยู่และเราต้องค้นหามันให้เจอขณะที่เราก้าวออกจากวิหารแสงดาวส่องสว่างบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแต่ในใจฉันรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความลับมืดมนและความท้าทายที่รอคอยให้เราก้าวผ่านไปและบางทีใครบางคนยังคงเฝ้ามองเราอยู่ในเงามืดความจริงที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต่อ หนเท่านั้น